ช่วงแฟรนไชส์ขายดี สนับสนุนโดย บีโค Beauty Center แฟรนไชส์ร้านเครื่องสำอางแบบช็อปและออนไลน์ครบวงจร ลงทุนต่ำ คืนทุนไว รายได้ดี กำไรเร็ว ทำเป็นรายได้หลักหรือรายได้เสริมก็ได้ ค่าแฟรนไชส์ 9,900 บาท สนใจธุรกิจโทร 063-478-8880 และ 092-636-0088 ทำไมไก่ย่างหนังกรอบป้าแก้วถึงดัง ปัจจุบันหากพูดถึงร้านไก่ย่างส้มตำและอาหารอีสานในเมืองไทย เชื่อว่าหลายคนคงจะไม่สามารถไล่เรียงรายชื่อได้หมด เนื่องจากมีอยู่มากมายหลายแบรนด์ ทั้งที่มีชื่อเสียงและไม่มีชื่อเสียง แต่ถ้าเป็นร้านไก่ย่างส้มตำที่มีเมนูยอดฮิตครองใจนักชิมทั่วประเทศ สูตรไก่ย่างหนังกรอบน่าจะมีเพียงหนึ่งเดียวก็คือ ไก่ย่างหนังกรอบป้าแก้ว อยากรู้หรือไม่ทำไมไก่ย่างหนังกรอบป้าแก้วถึงมีชื่อเสียงโด่งดัง วันนี้เว็บไซต์ ThaiFranchisecenter มีข้อมูลมานำเสนอให้ทราบกันค่ะ 1. เปิดมายาวนานมากกว่า 40 ปี ร้านไก่ย่างหนังกรอบป้าแก้วมีสูตรเฉพาะ โดยมีการนำเนื้อสะโพกไก่มาหมักกับเครื่องสมุนไพรไทยข้ามคืน แล้วนำมาย่างด้วยไฟอ่อนๆ จนกระทั่งหนังไก่กรอบอร่อย ได้เนื้อที่นุ่ม มีชื่อเสียงมานานมากกว่า 40 ปี โดยป้าแก้วอาศัยแอบดูคนอื่นๆ ปรุงอาหาร แล้วนำกลับมาพัฒนาฝีมือเรื่อยๆ จนเปิดกิจการขายส้มตำไก่ย่างเป็นของตัวเอง 2. หนังไก่บางกรอบเนื้อนุ่ม ไก่ย่างร้านนี้จะย่างในเตาย่างไร้ควัน ย่างจนแห้ง หนังกรอบ เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มแจ่วและน้ำจิ้มหวาน จุดเด่นของไก่ย่างร้านนี้อยู่ที่หนังบางกรอบ เนื้อนุ่มไม่แห้งจนเกินไป ตอนเสิร์ฟใหม่ๆมาแบบร้อนๆ หนังยิ่งกรอบ เนื้อชุ่มฉ่ำอร่อยปาก ไม่มีกระดูกคอยกวนใจ 3. มีส้มตำหลากหลายเมนู ร้านไก่ย่างหนังกรอบป้าแก้ว นอกจากจะมีเมนูไก่ย่างหนังกรอบแล้ว ร้านนี้ยังมีส้มตำ ไม่ว่าจะเป็นตำปูปลาร้ากุ้งสด หรือตำปูม้าสดๆ โดยใช้มะละกอดำเนิน ตำใส่มะกอก มะเขือเปราะ ถั่วฝักยาว มะเขือเทศ ใส่น้ำปลาร้าต้ม ปูเค็มแกะล้างให้สะอาด และใส่กุ้งสดลงไปด้วย จานนี้รสชาติจัดจ้าน หอมกลิ่นปลาร้า ส่วนตำปูม้าสดๆ จะนำมาดองน้ำปลาเอง โดยจะทำสดใหม่ทุกวัน ตำพร้อมกับมะละกอแล้วปรุงรสจัดจ้าน เนื้อปูม้าสดๆหวานๆ เคล้ากับความจัดจ้านของส้มตำ 4. เคยนำไปเลี้ยงรับรองสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ป้าแก้วเคยมีโอกาสได้ถวายการรับใช้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ โดยได้รับการติดต่อให้นำไก่ย่างหนังกรอบไปในงานจัดเลี้ยงที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ได้มีรับสั่งให้เข้าพบ จึงมีรูปของป้าแก้วในชุดผ้ากันเปื้อน ก้มกราบสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ หลังจากนั้นไก่ย่างหนังกรอบของป้าแก้วเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง 5. มีเมนูอีสานหลายอย่าง นอกจากไก่ย่างหนังกรอบและส้มตำแล้ว ร้านนี้ยังมีเมนูขายดีอย่างปลาดุกย่าง เนื้อจะสีเหลืองอ่อน อีกหนึ่งเมนูขายดีก็คือลาบเป็ด โดยเนื้อเป็ดเต็มคำคลุกเคล้าเครื่องลาบเข้มข้น โรยหนังไก่ทอดกรอบ เคี้ยวรวมกันแล้วกรุบกรับในปาก 6. มีหลายสาขารองรับลูกค้า ปัจจุบันร้านไก่ย่างหนังกรอบป้าแก้วได้เปิดสาขาอยู่มากมาย ทั้งในห้างสรรพสินค้าและริมถนน ตามตึกแถวทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นสาขาเซนคาเบียน สาขาเซ็นทรัลวิลเลจสุวรรณภูมิ สาขาปิ่นเกล้าชั้น G สาขาบีบีอโศก ตึกบีบีบิลดิ้ง สาขาพระราม 3 ชั้น 5 Living House สาขาเทอร์มินอลชั้น G สาขาบางนาชั้น 6 Eatery House สาขาบุญถาวรสาย 2 กูเม่มาร์เก็ต สาขาเอ็มควอเทียชั้น G สาขาเอ็มบาสซีชั้น LG สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น B สาขาธรรมศาสตร์รังสิตตรงข้ามโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมร้านไก่ย่างหนังกรอบป้าแก้ว ถึงได้มีชื่อเสียงโด่งดัง ได้รับความนิยมจากลูกค้าจำนวนมาก ยิ่งมีการพัฒนาสูตรขึ้นมาเป็นการเฉพาะของตนเองด้วยแล้ว ไก่ย่างหนังกรอบป้าแก้ว ยิ่งมีคนถามไถ่ก็ยิ่งที่จะอยากลิ้มลองรสชาติกัน
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ